สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาถอดพวงมาลัยเองนะครับไม่ต้องไปร้านนะครับถอดทำไมถอดเพื่อที่ว่า จะเช็คว่าแตรดังหรือไม่ดังนะครับคันคันนี้มีปัญหาเรื่องแตรนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมา สอนทุกคนถอดออกเพื่อที่จะเช็คนะครับว่าจะทำยังไง ถ้าพวงมาลัยมีปัญหานะครับขั้นตอนแรกนะครับหาไขควง แบนนะครับทุกคนมาแกะตรงนี้ครับ นี่มันจะเป็นพลาสติกนะครับ ไว้อยู่นะทุกคนแกะออกเลย อย่างนี้ ขั้นตอนต่อมานะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูใกล้ๆหน่อยนะครับนี่ ข้างในมันจะมีเหล็กตรงนี้นะทุกคนเนี่ย นี่นี่นี่ก็คือ มันจะเป็นคล้ายๆลวด สปริงนะทุกคนเนี่ย ที่ยึด ตรงเบ้าแตรตรงนี้ให้ติดกับพวงมาลัยนะครับเราก็หาไขควงแบนหรือไขควงแฉกก็ได้นะทุกคนดันยังไงก็ได้ให้ไอ้ลวดตรงนี้นะมัน ขยับเข้าไปข้างในนี่เห็นไหม มันจะเด้งเลย โอเคอัน อันนี้เด้งแล้วข้างที่หนึ่งเราก็จะมาข้างนี้อีกครับมันจะมีอยู่สองข้างนะทุกคน นี่ เดี๋ยวผมไม่ถนัดนะครับผมถ่ายไม่ถนัด นี่ตรงนี้มันก็จะมีข้างนึงก็จะมืดๆหน่อยนะทุกคนนี่ นี่ แล้วก็จิ้มเข้าไปโอเค ตอนนี้เด้งออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เบ้าแตรก็เด้งออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถอด สายปลั๊กตรงนี้เลย นี่ ถอดเพื่อเช็คนะครับ ผม จะดึงออกนี่ถอดอันที่หนึ่ง พอดึงสายปลั๊กตรงนี้เสร็จนะครับมันก็จะมีสายสีเหลืองตรงนี้นะทุกคน แล้วก็แกะใช้ ไขควงแบนนะครับแกะจิ้มตรงนี้นะทุกคนเนี่ยที่มันสีเหลืองๆเนี่ย นี่เห็นไหมมันจะเป็นสลักยึดนะครับแล้วก็ดึงออกเลย ง่ายๆนี่ โอเคมันก็จะ อยู่ประมาณนี้นะทุกคน นี่ ตรงนี้มันก็จะมี ที่ให้เราจิกอยู่นะครับเนี่ยไอ้สายตรงข้างล่างเนี่ยโอเค อันนี้เราก็คือเอาออกมาเช็คนะครับ มันก็จะมีแอร์แบ็กอยู่ในนี้ด้วยนะทุกคนแล้วก็จะมีสาย ไอ้เนี่ยสายตรงสายแตรนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับถ้าใครอยากถอดพวงมาลัยนะทุกคนตรงนี้นะ นี่ถ้าใครจะเปลี่ยนพวงมาลัยก็แค่หาเบอร์สิบเก้านะครับ เป็นกากบาทนะทุกคนมาจับตรงนี้แล้วก็หมุนแล้วก็ถอดได้เลยนะครับ โอเค ประกอบไว้ก็เหมือนเดิมครับทุกคนเสียบทรงเสียบสายนะครับ ไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่เสียบสายตรงนี้ หนึ่งเสียบสายตรงนี้ ตรงนี้เสียบทีหลังก็ได้เสียบสายสีเหลืองก่อนก็ได้เอาสายสีเหลืองมาตรงนี้ นี่เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้มือบีบไอ้สีเหลืองๆนี่ ให้เขาล็อกนะครับแล้วก็ เสียบ นี่เสร็จนะครับเสร็จปุ๊บก็บีบเขาเข้าไปเลยนะทุกคนก็ง่ายๆนะครับนี่ตรงนี้มันจะเป็นขายึด นี่ จะเป็นสลักขายึดเขาอยู่นะครับ นี่ ถ้าเราเสร็จแล้วก็แค่ วางเขาลงแล้วก็ ใช้มือดันเขาเข้าไปเลยก็เสร็จนะครับทุกคนก็ง่ายๆครับไอ้พวกนี้ก็ปิดไว้เหมือนเดิม อันนี้แสดงว่าเป็นของมันแต่มันของมันตรงอันนี้ ลงอันนะทุกคนเอออันนี้ของเขา
อันนั้นคืออะไร
โอเค
ฝาด้านข้างนั้น
ฝาด้านข้างปิดไว้ใช่ โอเค เอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ คลิปด้วยนะครับและเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ